สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เออมันเป็นครั้งแรกที่เอออยากจะเรียกตัวเองว่าอะไรดี ขอเรียกว่าพี่แล้วกันนะเรียกว่าน้องก็ได้ วันนี้น้องก็จะมารีวิว นี่นะคะ แบบนั้น pikimi pops เย้นี่นะทุกคนมันโคตรน่ารักเลยเดี๋ยวแกะเลยละกัน เดี๋ยวหาวิธีแกะก่อนนะ อุ๊ยต้องไกลๆก่อน ถึงจะเห็น นี่ pikimi pops นะทุกคน ซื้อมาแล้วจ้าจาก Central Festival น้องน่ารักมาก นี่นะทุกคนมันเขียนว่า นี่ Jumbo Santa Shimmer Puff Inside ด้วย เนี่ยทุกคนน่ารักมากเลย pikimi pops น่ารัก มันมีข้างหลังเป็นรูปแมวด้วยทุกคน นี่นี่นี่มันบอกว่า One part playful, one part sweet. This cheerful kitty has all the ingredients for a perfect B F F perfume. Always make sure every moment together is a sweet treat that lasts forever. นี่ทุกคนน้องน่ารักไหมอ่ะ มาแกะกันเลย ไม่ได้แกะตรงนี้นะทุกคนน้องต้องแกะตรงนี้ก่อน ตรงไหนหาที่แกะก่อนนะทุกคน นี่เจอละ หาที่แกะนานเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน อุ้ย ต้องใช้เล็บนะทุกคน อุ้ยอุ้ยนี่เดี๋ยวกลับมาถ้าเปิดกล่องแล้วแหละ แกะได้ครึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลย ไม่แค่ละแกะเลย อืบเอ้ยเร็วๆแกะ อืมทุกคน เดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนได้กรรไกรมาแล้ว เดี๋ยวจะตัดเลยเอาไปใกล้ๆหน่อยทุกคนอึ๊บอุ้ยเทปมันติดแบบแน่นมากทุกคนคือแบบกรรไกรนี้มันก็แบบอุ้ยเจ็บอะเอ้ยทุกคนแกะได้แล้วแป๊บนึงนะทุกคน มาแล้ว โอเคแกะกันเลยไปอุ้ย โอ้ <laughs> ต้องหาวิธีแกะแล้วทุกคน น้องไม่ให้แกะ น้องไม่ให้แกะทำไงดีทุกคน น้องไม่ให้แกะ น้องบอกว่าโหนเลยอะฝั่งไหนทุกคน ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา นี่ทุกคนเรางงฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาทุกคน ถ้าจะเปิดอะถ้าเขาเปิดได้เสร็จก่อน เออโอเคทุกคนแต่น้องเขาแบบหล่นน้ำไปเลยอะนี่นะทุกคนเดี๋ยวเราขอเก็บของก่อน <laughs> ไม่มีทีมงานนะทุกคนก็เลยต้องเก็บเอง โอเคได้แล้วนะทุกคนนี่ มันเป็นเวอร์ชันชิคกี้พัฟนะทุกคน เปิดไหนอ่ะ เปิดไหนทุกคน เปิดตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เปล่า นี่นี่นี่คนหาเจอละโอเค ไปเลย โทษทีนะทุกคนที่แสงมันจะไม่ดีเท่าไหร่อ่ะไปแล้วไปแล้ว เย้ ทุกคนมันตกละ ไปตรงนี้ ทุกคนมาใช้เวลานานมากเลย คือจะนานไปขนาดไหนคะคุณนายเร็วๆ เร็วๆ คือ โอเคทุกคนได้ละ เดี๋ยวไว้ในกล่องก่อนเดี๋ยวค่อยๆ เออทุกคนไปเลย ต้องใช้กรรไกรไหมเนี่ยทุกคน จะเปิดได้ไหมเนี่ยวันนี้โอเคได้เฮ้ยทุกคนได้แล้ว นี่ อืม โอเคได้แล้วนะคะโอเคมาเปิดกันเลยเลย นี่นะทุกคนเปิดแล้ว เฮ้ยทุกคนได้ดิได้แนวสติกเกอร์ได้น่ารักไหม นี่เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่นี่ก็มีสองอันนะทุกคนแล้วก็มีอีกอันหนึ่งน้องให้น่ารักไหม เดี๋ยวเก็บของก่อนทุกคน นี่นี่นี่ อู้ดูดิทุกคนมันมีนี่แหละเอาเราเปิดกัน <laughs> โอเคทุกคนตกอ่ะมาแล้วเปิดกันเลย อู้มันมีหลายตัวเลย เฮ้ยกระต่ายก็น่ารักทุกคน ดูดิอะไรอ่ะ Going the Bunny ตอนนี้ทุกคน เฮ้ยทุกคนนะนะนะ แต่เดี๋ยวซูมกล้องก่อนกล้องน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวนี้ทุกคนมันเป็นกระต่าย ดูสิว่าได้ตัวไหน อืมมีโพนี่ มีลิง มีอาโว อุ้ยมีหลายตัวเลยทุกคนน่ารัก เฮ้ยมันสามารถหาเพื่อนได้ด้วย อีกฝั่งเมืองก็เป็นซูเปอร์เซต เฮ้ยน่ารักทั้งนั้นเลยอะ แล้วได้ตัวสีแรงบัวทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน I love you เอ้ยดูก่อนนะคน เดี๋ยวเอาออก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาออก ออกมาแล้วทุกคน เออ เออ ออกมายากเย็นนะทุกคน เอ้ยน้องออกมาแล้ว เอ้ยน้องน่ารักอะทุกคนน้องตัวอะไรอะ หนูตัวอะไรอะลูก เอหน้าฟ้าน่ะ <laughs> น่ารักเอ้ยแมวทุกคน แล้วได้ perfume น้อง perfume อันนั้นนั้นมันไม่ค่อยสะพายเท่าไหร่อะทุกคนแต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมันน่ารักดีนะทุกคน แย่จังเลยไม่มีทีมงาน นี่ทุกคนไปแล้ว นี่ ได้ perfume มาแล้วอุ้ยน้องนุ่มเลยอะ เฮ้ยทุกคนน้องเขากินเหมือน perfume ของจริงเลยนะเนี่ย ถ้าขนน้องจะร่วงไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนดูหางน้องดิน้องมีหางน่ารักเลยอะ อะไรกัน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 บอเฮ้ยเพลงนั้นนะทุกคนจำได้ไหมน่ารักดี นี่ทุกคนแล้วเราจะ เอานี้ไปทำอะไรดีอะ ไม่รู้อะทุกคน น่าจะเป็นแค่นั้นแหละ <laughs> ตอนแรกเลยจะมีของเยอะแยะนะได้แค่นี้ <laughs> นี่นี่นะ โอ้น้องตัวโคตรใหญ่เลย มันจะใส่ไงเนี่ย อ่ะ อ่ะขอเก็บขยะก่อนนะทุกคน ใส่ไว้ในนี้นะจ๊ะ ปิดกล่อง โอเค ใส่ดิ มันก็วางไว้นี่แล้วกันทุกคน นี่น้อง perfume บิดตาไปบิดตาไป มันตดอะทุกคน น้อง ดูน้องดิ น้องตัวนุ่มมากเลยทุกคน ไปซื้อได้นะที่เซ็นทรัลนะจ๊ะ centrel festival ที่เชียงใหม่ไปซื้อนะจ๊ะ อยู่เชียงใหม่นะจ๊ะทุกคน หอมจริง แต่มันเหม็นๆหน่อยๆ <laughs> ตอนแรกนะก็จะ อืม ข้างหน้าไม่รู้จะทำอะไรนะทุกคน ก็จะ เปิดได้อะไรได้ อย่างนี้นะทุกคน งั้นเราจะเอาน้องนอนที่ไหนอะ ให้ยัดน้องอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ทุกคนยัดน้องอะ ดึงน้องออกมาเล่นกับน้อง บอกว่าทำให้น้องกึ เฮ้ยทุกคนมันมี sparkle ด้วยอะน้องมี sparkle สี่ตัวด้วยอะแต่ถ้าแต่ถ้าถูแรงๆมันจะมีแบบ ไม่เห็นมีเลยอะทุกคน <laughs> เรารู้สึกไม่ดีแล้วที่น้องไม่ให้ sparkle เลยอะ คือ sparkle เต็มเต็มเลยทุกคนมันจริงๆเลยอะ น้องนุ่มเลยทุกคนนุ่มมากเลยอะ หางก็นุ่ม คือทุกอย่างเซ็ตมาน่ารักมากเลยทุกคน เฮ้ยมันมันแล้วทุกคนเมื่อกี้ที่เห็นมันมีชิโคสยูนิคอร์นด้วยนะทุกคน แล้ว super set เฮ้ย นี่ทุกคน อยากได้เนี่ย ไอ้ fancy foil อะ ทุกคนแล้วมันก็บอกว่าเซน เดี๋ยวเดี๋ยว fasting สีชมพูอ่อน กาเดเนีย มันกินเหม็นนะทุกคนเอาจริงๆนะเนี่ย มันไม่ มันไม่ได้กินเหม็นขนาดนั้นแต่มันกินแบบกาเดเนีย เข้าใจป่ะทุกคน อืม เดี๋ยวเราลองไปเอา special report report ก่อนนะทุกคน นี่เดี๋ยวให้น้องนอนตายอยู่ในนี้กัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวให้น้องนอนอย่างนี้ก่อน เอาตูดเข้าไป <laughs> ไม่ต้องเจ็บนะ เอออยู่ในนี้ก่อนละกัน เปิดให้น้องหายใจ <laughs> น้องน่ากลัวแล้วอะ นี่ทุกคนเดี๋ยวก่อนแรกมาดูอันนี้ก่อนเลยอันนี้ ที่เขาแถมมาให้นะตอนแรกมันหนักๆอะทุกคนนึกว่ามันจะมีของเยอะอู้มีแค่นี้เองอะทุกคนคือรู้สึกไม่ดีแล้วอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า มันเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวลองลองนะ เราจะเอาถอดสติกเกอร์พวกนี้ออกนะ สติกเกอร์ติดมือทุกคนมันเป็นรูปมารีแล้วปิดติดมาทุกคน ไม่รู้มันติดยัง วิ glitter เต็มเลย เนี่ยทุกคนมันแกะออกไม่ได้แล้วอะ อืม ไม่เป็นไรทับนะไหมโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวทับเลย เว้ย อ้าวยังมีอันนี้อีกเหรอ ไว้นี่แล้วกัน ว่าทำไมแกะไม่ออก เอ้ยสวย เฟี้ยวเลย มันน่าจะแกะออกได้นะทุกคนถ้าน่าจะรู้อะ เดี๋ยวเราลองกันทุกคนเดี๋ยวถ้าเราเสร็จแล้วทั้งหมดนิ้วเดี๋ยวเราโชว์ใหม่นะ เราติดแค่มือเดียวนะทุกคนมันดูแย่มาก <laughs> เอ้ยทุกคนมันดูแย่มากจริงๆเลยอะ คือ มันมันอันนี้มันสวยกว่านิ้วนี้อีกอะอันนี้มันอันนิ้วนี้มันสวยกว่ามือนี้อีกอะ คือมันดูน่าเกลียดมากอะทุกคนถ้าจะพูดความจริงนะแต่ก็แค่นี้นะคนคือรีวิวนะบ๊ายบาย